ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง ติดตามเรื่องราวอสมดีเด่นในสาขาการส่งเสริมสุขภาพ ผู้ที่ทุ่มแรงกายและแรงใจให้กับชุมชนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เปรียบเสมือนด่านหน้าของการแพทย์และสาธารณสุข พร้อมเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้คำแนะนำกับผู้คนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรค การดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน หรือการเฝ้าระวังปัญหาด้านสาธารณสุข
สวัสดีครับ ผมเรน วันนี้ผมมากับ
ไฟซู
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศ
การประกวดอสมดีเด่นในสาขาการส่งเสริมสุขภาพใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้มาถึง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญที่มีการจัดประกวด
อสมดีเด่น
และวันนี้เราจะพาไปพบกับอสมดีเด่นในด้านการส่งเสริมสุขภาพ ที่จะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับพวกเราได้รับชมครับ สวัสดีครับ ผมมาจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญครับวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณแม่นะครับอ่ะอยากให้คุณแม่ได้แนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ชื่ออสมสุวรรณาพิลาพันธ์ค่ะ เป็นอสมมาจากบ้านคำไหลหมู่สี่ตำบลโนนหนองแท่ง จากรพสตบ้านคำน้อยค่ะอำเภอเมืองค่ะ
จากที่ได้ฟังคุณแม่นำเสนอวันนี้นะครับเอ่อรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณแม่เป็นอสมครับ
อันดับแรกคุณแม่เย็บผ้า และมีอาการปวดหลังปวดเอวอยู่บ่อยๆค่ะ จากนั้นก็ได้มีการออกกำลังกาย แล้วเพื่อนๆที่ที่แรกเพื่อนๆชักชวน แรงบันดาลใจคืออยากทำงานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ และเป็นเป็นคนสอนเต้นสอนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ชอบออกกำลังกายพ่อแม่มีอาการป่วยในตอนนั้นตอนที่ยังไม่เป็นอสม
น่าชื่นชมมากเลยนะครับ มันเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ที่ทำให้คนในชุมชนหันกลับมาดูแลสุขภาพได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้ที่คุณแม่มาประกวดในสาขาส่งเสริมสุขภาพนะครับ
ค่ะ
อ่าพวกหนูไปฟังคุณแม่เล่ามาเมื่อสักครู่นะครับ ผลงานเด่นของแม่นี่คือแบบเป็นต้นแบบตัวอย่างให้คนในชุมชนใช่ไหม
การออกกำลังกายใช่ค่ะ
อยากให้คุณแม่เล่าอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าเออกิจกรรมเด่นของคุณแม่คืออะไรแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเหรอครับ
กิจกรรมเด่นคือการออกกำลังกายค่ะ เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีปัญหาสุขภาพปวดหลังปวดเอวอยู่บ่อยๆ ก็เลยลองหาวิธีออกกำลังกายหลากหลายวิธีสรุปแล้วคือได้ผลดีมากค่ะ และต่อมาสามีของแม่เกิดอาการอ่อนแรงแขนขา เป็นอาการสโตรกค่ะเลยเป็นแรงบันดาลใจให้ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับออกออกกำลังกายต่อไป ผลดีในการที่ทำอย่างนี้ คนอื่นๆสามารถดูแลอาการของสามีที่มีอาการแบบนี้รีบส่งต่อโรงพยาบาลได้ทันมีการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยสุขภาพ คืออยากให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะได้ดูแลคนป่วยในชุมชนหรือในครอบครัวตัวเองได้ให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายหลากหลายวิธี
อืมดีมากเลยนะครับผลงานของคุณแม่น่าจะทำให้ คนหันกลับมาดูแลสุขภาพในส่วนนี้กันได้เยอะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
พอใจค่ะ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็ดีมากเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีต่อชุมชนนะครับ ตามที่เรียนมานะครับสาขาส่งเสริมสุขภาพนี่เป็นสาขาที่ดีนะครับการที่คนเราหันมาดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเออทำให้สุขภาพดีไม่ป่วย แล้วก็มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพนะครับแล้วถ้าเกิดคุณแม่ได้รับรางวัลนี้คุณแม่จะต่อยอดกิจกรรมนี้หรือเปล่า
ต่อยอดค่ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าคุณแม่จะต่อยอดยังไงล่ะครับ
ชักชวนแกนนำ เพื่อนอสม ผู้คนในหมู่บ้านให้มาเรียนรู้เพิ่มเติมในการออกกำลังกาย ในการที่จะส่งเสริมสุขภาพ ให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นไปค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากมาแลกเปลี่ยนหรือศึกษาดูงานในขอบเขตที่คุณแม่ทำอยู่นะครับ สามารถติดต่อคุณแม่ได้ทางช่องทางไหนบ้างล่ะครับ
รพสตบ้านคำน้อยก็ได้ ทางเจ้าหน้าที่
วันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะ
ใครเหรอ
เธออยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้อยากรู้
ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเถอะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจันจิราคังฤทธิ์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตค่ะ อยากให้คุณแม่แนะนำตัวก่อน
โอเค ขอบคุณนะคะ ก็ชื่อพลพัฒน์ภูวงศ์เป็นอสมดีเด่นระดับชาติ จากอำเภอเสนางคณิคม สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนจ้ะ
อ่าค่ะ จากที่หนูได้ฟังคุณแม่พูดมาเมื่อกี้นะคะ คุณแม่ทำงานมา สิบเจ็ด ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ มันเป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยค่ะ หนูก็เลยแบบอยากทราบว่ากว่าที่คุณแม่จะได้รับคัดเลือกเป็นอสมดีเด่นระดับชาติ คุณแม่ต้องผ่านการพัฒนาศักยภาพยังไงบ้างคะ
โอ้เยอะมากเลย ตั้งแต่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนเดี๋ยวนี้ก็เหมือนที่น้องๆลูกๆเห็นที่หน้าเวทีเนาะ ผ่านมาเยอะมาก มันเหมือนกับลูกเรียนครั้งแรกนั่นแหละ ปีแรกเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง อสมเหมือนกัน ปีแรกเราก็ไม่รู้ว่าบทบาทหน้าที่เราทำอะไรบ้าง แล้วกรอบของบทบาทหน้าที่เรา ประมาณไหน เราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าสำรวจลูกน้ำ ส่งรายงานดูแลผู้ป่วยในชุมชน ติดบ้านติดเตียงนะคุณหมอส่วนมากจะทำเป็นช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขมากกว่านะคะอันนี้คือเราไม่ค่อยได้คิดเองแรกๆอ่ะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเราต้องทำอะไรอะไรแล้วก็ทำตามแค่นั้นเอง คือทำทำตามนานจนลืม สิบหกปี สิบเจ็ดปีจนรู้ว่า ตอนนี้เมื่อก่อนเราทำตามเขาตอนนี้เราต้องทำให้เขาดู เนี่ย ก็มาถึงตอนนี้เราก็เหมือนกับที่ลูกๆเห็นคือทำให้เขาดูว่าเราทำได้แล้วเราพัฒนาทั้งทุกด้านเช่นความรู้ ความรู้ในการใช้ งานอย่างอย่างเช่นเราสำรวจลูกน้ำเราพัฒนาตรงไหนพัฒนาตรงที่เราคำนวณเป็นค่า เอช ไอ จี ไอ ใช่ไหมเราคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาอย่างนี้เรารู้แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็จะรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไข้เลือดออก เรารู้ว่าเราจะป้องกันยังไงเราช่วยเหลือยังไงถ้าเกิดบ้านนั้นมีไข้เลือดออกเลือดออกเกิดขึ้นปุ๊บหนึ่งสิ่งแรกที่เราจะช่วยก็คือเราก็ต้องลงไปสำรวจ พื้นที่จริงแล้วก็ฉีดสเปรย์ นัดให้คนไปพ่นหมอกควันภายในระยะร้อยเมตรอย่างเงี้ยนี่คือความรู้ที่เราต้องรู้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำงานกับทุกหน่วยงาน ทุกหน่วยงานเช่น เทศบาลเราก็มีกองสาธารณสุขใช่ไหมเราก็ช่วยเขาเพราะเทศบาลที่เสนางมันเป็นเขตเทศบาลเราทำงานหลายๆหน้าที่แล้ว ทีนี้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เราก็ช่วยเขาในเรื่องการประชาคมงานบุญต่างๆเนี่ยอสมนี่มีส่วนช่วยทุกอย่างแต่ความสามารถสิ่งนี้ที่เราทำงานเยอะๆหลายๆด้านน่ะมันเป็นการพัฒนาเราครอบคลุม และครบด้านด้วย
อ่าก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณแม่จะเป็นอสมดีเด่นระดับชาติคุณแม่มีการประกวดมาประมาณสองสามครั้งใช่ไหมคะหนูเลยอยากรู้ว่าคุณแม่มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
โอ้ไอเรื่องเตรียมตัวนี่ เยอะ เยอะมากก็คือหนึ่ง สิ่งที่เราจะรู้ เราต้องรู้ว่าการประกวด คือเราประกวดในงานสาขาอะไร งานอะไรที่เราทำ คือเราต้องรู้ว่าเราต้องประกวดในสาขาอะไร แล้วเราต้องรู้ว่าสาขานั้นเราทำอะไรบ้าง อมพอเราทำพี่เลี้ยงจะเป็นคน บล็อก บล็อกเนื้อหาต่างๆแล้วก็รวบรวมเนื้อหาสิ่งที่เราทำตลอดมาแล้วมาเล่าเป็นเรื่องราวให้เรา เตรียมตัว มันจะเน้นที่การซ้อมมากกว่า ซ้อมคือซ้อมหนึ่งซ้อมสไลด์ซ้อมสไลด์ก็คือ เราเคยทำงานใช่ไหมเราทำงานเราไม่รู้ว่า อันนี้คือคือการครองตนนะ อันนี้คือการครองงานนะเราไม่รู้นะ เราก็ทำของเราปกติเพียงแต่พี่เลี้ยงเขาเอาส่วนที่เราทำนะมาบล็อกให้เป็นขั้นตอน ให้ เราเล่า ให้คนที่มาฟังนะเข้าใจ แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงเตรียมค่ะเตรียมซ้อม เมื่อเราซ้อมสไลด์เสร็จแล้วเราซ้อมจำว่าภาพสไลด์นี้คือมันคือเหตุการณ์อะไรเราต้องพูดอะไร เราก็ต้องซ้อมตอนแรกมันจะตัวหนังสือเยอะมาก เยอะมากแล้วพอหลังๆจากนั้นพอเราเริ่มคล่องแล้วเราเริ่มจำได้แล้ว เราก็ค่อยๆเขาพี่เลี้ยงก็ค่อยๆลบออกลบออกลบออกก็จะเหลือแต่ภาพทีนี้แล้วก็หัวข้อนิดหน่อย อันนี้นะแม่แม่คิดว่าหนึ่งสิ่งที่แม่ทำนะโดยส่วนตัวเราอ่านให้เข้าใจแล้วแล้วทำความเข้าใจกับเนื้อหาสำคัญเพราะวัยอย่างแม่เนาะก็คือสูงอายุแล้วมันจะไปเหมือนเด็กๆจำทุกคำมันจำไม่ได้มันต้องใช้คำว่าทำความเข้าใจงานนี้เราเข้าใจไหมว่ามันทำนี้ขั้นตอนมันมีอย่างนี้อันนี้คือคือคอนเซ็ปต์ของแม่นะมันก็เลยเป็นการเตรียมตัวที่ยาวนานมากและก็มีความมุ่งมั่นตลอดจนกว่าจะถึงการประสบความสำเร็จ
อะไรเป็นปัจจัยหลักของแม่คะที่แบบทำให้เราประสบความสำเร็จนี้ได้
ปัจจัยหลักใช่ไหมความฝันไงแม่บอกตั้งต้นต้นต้นแล้วว่าแม่เป็นคนที่มีความฝันความฝันคืออยากเป็นหมอ <laughs> พอดีไอ้คำว่ามันอยากเป็นน่ะมันมันมันคุกอยู่ในใจเอ๊ะจะทำยังไงมีงานไหนมั่งที่เราจะพาตัวเองพัฒนาตัวเองให้ไปถึงฝั่งฝันที่ไปเจอกับความฝันของเราได้ตั้งแต่ตอนแรกนะและมันก็เส้นทางของอสมเนี่ยมันเป็นการพัฒนาพัฒนาแม่ได้ได้อะไรรู้ไหมได้ศักยภาพได้ความสามารถได้ความการยอมรับของคนทั่วไปในการเนี่ยทำสิ่งและที่สำคัญคือสิ่งเล็กๆเขาเรียกว่ากลไกของอสมที่บางคนมองไม่ค่อยเห็นเนาะแล้วทำให้ทุกคนชูขึ้นทำให้ทุกคนยอมรับในงานของอสมยอมรับมันไม่ยอมรับเฉพาะในเขตพื้นที่ของเรามันยอมรับกันทั้งประเทศเนี่ยคือความภาคภูมิใจที่แม่เป็นแรงบันดาลใจด้วยก็คือมาจากความฝันนั่นเองค่ะ
คุณแม่เป็นอสมระดับชาติแล้วคุณแม่แบบรู้สึกแบบยังไงบ้างคะแบบเออแบบมันแบบอันนี้จากเดิมมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้แต่ก่อนเราก็แค่ทำงานปกติเนาะทำงานตามคุณหมอให้ช่วยเหลือแค่นั้นแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนธรรมดาแต่และเมื่อมีการประกวดและก็มีการเวทีอย่างนี้ขึ้นมาซึ่งมันพัฒนาเราดีขึ้นและก็เราภูมิใจในคุณค่าแล้วก็งานที่เราทำแม่บอกตรงๆว่าเลือดแม่น่ะคืออาจิตอาสาล้วนๆคือ พิสูจน์ได้ตรงไหนรู้ไหม คนที่จิตอาสาล้วนๆจะทำงานแบบมุ่งมั่นและไม่สนคำว่ามีค่าตอบแทนหรือไม่ค่าตอบแทน อันนี้คือจิตอาสาจริงๆ และเราทำด้วยใจจริงๆของเรา อันนี้คือมันจะมีแรงผลักดันเยอะมากกว่าคนที่ทำเพื่อมีค่าตอบแทนเนี่ย และที่สำคัญที่สุดก็คือการได้ให้ในสิ่งที่เรามีและก็ในสิ่งที่เราพอจะให้ได้ มันเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของการเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคน
แม่เก่งมากเลยนะคะแบบคุณแม่แบบมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีการวางแผนที่ชัดเจนมากค่ะแล้วก็แบบมีความแบบมานะอดทนมากและแบบมีเป้าหมายในการทำงานที่แบบชัดเจนมากค่ะแบบจนทำให้แบบได้รับรางวัลอสมดีเด่นระดับชาติค่ะมันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะแบบยังเป็นตัวอย่างที่ดีในชุมชนและแบบยังเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับอสมคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ
อืม อืม อันนี้แม่ก็ไม่รู้เนาะ แต่เท่าที่ที่มาแบ่งปันให้น้องๆเนาะ แลกเปลี่ยนกับลูกๆเนี่ย ได้ได้ยินคำพูดแค่บอกว่าเราไม่มีไม่ไม่มีคำกังขาเกี่ยวกับคำว่าอสมเนาะ เออ คือมันเป็น รู้สึกว่าเออ
ออกมาจากใจ
ใช่ รู้สึกว่า เออ เราได้เราได้แบ่งปันให้ลูกๆเนี่ยเข้าใจในในในคำย่อกลไกเล็กๆของคำว่าอาสาสมัครเนาะ ให้เข้าใจและก็เนี่ยถือว่าแม่ประสบความสำเร็จมากเลยนะ ที่มาแบ่งปันวันนี้นะ ได้ยินนะลูกๆพูดแบบนี้คือความภาคภูมิใจที่จริงโล่หรือรางวัลเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของการประกวดอยู่แล้วถูกไหม แต่สิ่งที่แม่ภูมิใจและก็นำไปเล่าๆหลายๆเวทีอย่างเงี้ยก็คือประสบการณ์ที่เราทำจะไปต่อยอดให้เขาและก็มีกำลังใจเดินไปด้วยความสง่างามเนี่ยแม่นี่แม่ภูมิใจมากเลย ใช่ค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
บุคลากร อสม ไม่ใช่แค่ผู้ดูแลชุมชน แต่เป็นผู้อุทิศตนเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง
การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นย่อมกระทบผลต่อสุขภาพของคนในชุมชน หากไม่เริ่มต้นด้วยการส่งเสริมสุขภาพ ย่อมส่งผลต่อค่าใช้จ่ายและระบบสุขภาพเป็นอย่างมาก
วันนี้นักสาธารณสุขรุ่นใหม่อย่างเราจึงมองเห็นว่า บุคลากรอสมไม่ใช่แค่ผู้ที่ดูแลชุมชน แต่เป็นผู้ที่อุทิศตนเพื่อเสริมสุขภาพชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป